สวัสดีครับ เรื่องสุขภาพเด็ด เจ็ดโมงเช้ากับหมอตั้มในวันนี้นะครับ มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนที่มีความสัมพันธ์กับความเครียดมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับ ฮอร์โมนที่หมอพูดถึงก็คือฮอร์โมนที่มาจากต่อมหมวกไตหรือ adrenal gland นั่นเองครับ ต่อมหมวกไตเขาเป็นอวัยวะเล็กๆนะครับที่อยู่เหนือไตทั้งสองข้างเนาะผลิตฮอร์โมนที่สำคัญ หนึ่งในนั้นก็คือฮอร์โมนที่มาจากต่อมหมวกไตชั้นนอกครับที่ชื่อฮอร์โมนคอร์ติซอลแล้วก็ฮอร์โมน ดี เอช อี เอ ซัลเฟตนั่นเองครับ เวลาที่เรามีความเครียดเกิดขึ้น ร่างกายจะมีการกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตนะครับผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาครับเพื่อที่จะรับมือกับความเครียดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเครียดภายนอก ความเครียดภายใน ความเครียดที่เกิดขึ้นทั้งทางร่างกาย อารมณ์และก็จิตใจนะครับ คอร์ติซอลเขามีหน้าที่ที่จะช่วย ระงับยับยั้งนะครับภาวะร่างกายต่างๆที่มันเกิดขึ้นเวลาเรามีความเครียดเนาะให้ทุเลาเบาบางลง แล้วก็ปรับเข้าสู่สมดุลนะครับ ในขณะเดียวกันฮอร์โมน ดี เอช อี เอ ซัลเฟต ก็จะเป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่ผลิตออกมานะครับควบคู่กับคอร์ติซอลเพื่อคอยทำหน้าที่ในการ balance นะครับเหตุการณ์ต่างๆ หรือ ปฏิกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายให้กลับคืนสู่ปกตินะครับ นอกจากนี้ฮอร์โมน ดี เอช อี เอ ซัลเฟต เขายังทำหน้าที่นะครับเป็นฮอร์โมนตัวกลางสำคัญในการเปลี่ยนไปเป็นฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนเพศหญิง ลดการอักเสบ ช่วยในเรื่องของระบบประสาทและสมอง และก็ที่สำคัญนะฮะมีส่วนช่วยในกระบวนการทำงานของฮอร์โมนไทรอยด์อีกด้วยเนาะเพราะฉะนั้นครับเวลาที่เราเกิดความเครียดเกิดขึ้นเนาะถ้าเป็นความเครียดที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไปนะฮะเราสามารถจัดการได้เนี่ยฮอร์โมนต่อมหมวกไตของเราทั้งสองตัวเนี้ยก็จะสมดุล แต่ถ้าความเครียดนี้เกิดขึ้นแล้วก็ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาที่นานก็มักจะพบปัญหาหลายๆท่านก็คือเรื่องของฮอร์โมนต่อมหมวกไตสามารถผลิตได้น้อยลงนะครับหรือที่เรียกว่ากลุ่มอาการต่อมหมวกไตล้าเราก็มักจะมีอาการเหนื่อยเพลียไม่มีแรงนอนไม่หลับปวดเมื่อยตามตัวนะครับมีอาการต่างๆที่สัมพันธ์กับการที่มีระดับฮอร์โมนต่อมหมวกไตที่ตกลงไปนั่นเองนะครับการตรวจฮอร์โมนนี้ก็ตรวจได้เหมือนเราตรวจเลือดทั่วไปครับแต่นิยมตรวจกันในตอนเช้านะครับเพราะว่าการผลิตฮอร์โมนเนี่ยสองตัวเนี่ยเขาจะออกมาเยอะนะครับในช่วงไม่เกินประมาณเก้าโมงนะถ้าเราเป็นตรวจช่วงเย็นช่วงบ่ายก็อาจจะได้ค่าที่ต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับ ฮอร์โมนที่สำคัญที่หมอเชื่อว่าในยุคนี้นะฮะหลายๆคนน่าจะต้องรู้จักเพื่อนำไปปรับใช้ในการดูแลสุขภาพแล้วก็การตรวจสุขภาพของเราในครั้งต่อๆไปครับ